ในสายธาราเชี่ยวไหลสายใยเชื่อมโยงต่อกัน พารำพันจิตดำลึกใน มนตรา พยากรณ์ครานั้นหวนใจ กลับมาหา ครองพิภพภูผาเทียฟ้าปาทภี ตอนที่14ป่วย วันรุ่งขึ้น ในบ้านหลังเล็ก เวลา 6:10 น.หนังตาหนักๆลืมขึ้นบนเตียงนุ่มๆของตัวเอง ผมกวาดสายตาไปรอบๆก็พบว่าคนที่อยู่ด้วยกันกับผมเมื่อคืนหายไปซะแล้ว ได้สติผมก็รีบคว้ามือถือตัวเองขึ้นมากดแชททักหาอีกฝ่ายในทันที พี่ กลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ แค่ผมถามไปเช่นนั้นอีกฝ่ายก็ตอบกลับมาในทันที ก็ตั้งแต่เมื่อคืนนั่นแหละ ตอนที่มึงหลับไปแล้วอ่ะ การพูดสนทนาของเราดูปกติทุกอย่างแต่ผมกลับรู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไม่หาย พี่โกรธผมหรือเปล่าที่ผมขัดพี่เมื่อคืนน่ะ ช่างมัน ไม่เป็นไรหรอกดีแล้วคือผมกลัวพี่เจ็บ ตัว คงเป็นเพราะทุกครั้งที่ผมมีอารมณ์ ผมจะมีอาการที่ทรมานกายตัวเอง มิหนำซ้ำแค่แตะตัวอีกฝ่ายก็ทำให้เขาเกิดแผลรอยแดงเหมือนโดนพิษจากแมลงอะไรเข้าสักอย่าง ไม่เจ็บหรอก แต่ทว่าแค่อีกฝ่ายบอกกลับมาเช่นนั้นผมก็ต้องขมวดคิ้วยุ่งในทันที จะไม่เจ็บได้ยังไง พี่ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง ผมพิมพ์ตอบกลับไปและทำไมจะไม่รู้ แต่ทว่าแค่พี่พัดพิมพ์ตอบกลับมาเช่นนั้นผมก็ต้องเบิกตาโพลงในทันที เอาเถอะ ไม่ต้องคิดมากหรอก เรื่องเมื่อคืนถือว่ามึงรับรักกูแล้วก็แล้วกัน เป็นคนคุยกันก่อนได้ไหมครับ ผมยังทำใจจากอูไม่ได้เลยอะ แล้วแต่มึงกูได้หมดถึงแม้จะรู้ว่าคำตอบของผมทำให้พี่พัดเจ็บปวดมากก็ตาม แต่เขาก็ยอมทำตามใจผมอีกครั้ง โอเคเป็นคนเย็นชาที่ใจดีที่สุดเลย วันนี้ไปเรียนไหม ไปสิ ก็ระวังตัวด้วยนะ นั่นก็ทำให้ผมต้องขมวดคิ้วยุ่งในทันที แค่ไปเรียนทำไมจะต้องระวังตัวด้วยนะ ผมพยุงตัวเองลุกขึ้นมานั่งบนเตียง ก่อนจะตั้งใจพิมพ์ถามคำถามอีกฝ่าย ฮะ ระวังตัว ทำไมต้องระวังตัวด้วยอะครับ ก็เราเป็นคนคุยกันเนี่ย มันก็ต้องเป็นห่วงไง แต่ถ้าว่าแค่คำนั้นพิมพ์จบ ผมก็ยิ้มออกมาในทันที อ๋อ ได้ครับ <laughs> เป็นห่วงได้แปลกดีฮะ คอนโดหรู ไฟมืดพอมีแสงสลัวสลัวพัดที่วางมือลงบนโต๊ะตัวเองดังปังเพื่อพยุงร่างไม่ให้ล้ม ร่างหนาที่เพิ่งคุยกับนนท์ไปค่อยๆนั่งลงที่โซฟาอย่างช้าๆ กลุ่มไลน์บ้านอินทนนท์ พัดกดเข้าไปเพื่อส่งข่าว คำสาปผนึกวิญญาณของนนท์ถูกถอนออกแล้วนะ จริงเหรอครับนายท่านเป็นคนถอนเหรอนพพลตอบกลับมาในทันที เมื่อคืนน่ะ พัดบอกเช่นนั้น วัดที่เพิ่งเข้ามาอ่านก็รีบตอบกลับในทันทีเช่นกัน ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ พัดไม่ตอบกลับแต่ยกมือถือขึ้นเซลฟี่ส่งรูปตัวเองให้น้องชายดู ทันทีที่ส่งภาพเข้าไปในสภาพหน้าซีดเผือก นั่นก็ทำให้วัดต้องรีบพิมพ์ตอบกลับมาในทันที นายท่าน หน้าซีดมากเลยครับ ไหวไหมครับนายท่าน อยู่คอนโดใช่ไหมครับ ผมจะไปวังบาดาลขอให้เจ้าปู่ช่วย ไม่ต้อง กูขอบำเพ็ญตบะก่อน ไม่ต้องให้ใครเข้ามาในคอนโดกูนะ กูไม่อยากให้ใครมาเห็นสภาพกายแท้ของกู แต่นายท่านต้องบำเพ็ญตบะหลายปีนะครับ ถึงจะกำจัดคำสาปในตัวออกไปหมดอะผมจะไปขอให้เจ้าปู่ช่วยครับ ปล่อยไว้แบบนี้อันตรายแน่ๆ ขอบคุณมาก แต่ไม่เป็นไร เจ้าปู่ไม่ช่วยหรอก ยังไงแค่นี้ไม่ถึงตาย อย่างมากก็แค่สูญเสียพลังเอง แล้วนายน้อยล่ะครับ จะให้ผมบอกเขายังไง แค่วัดถามเช่นนั้น พัดก็ทอดสีหน้าเศร้าออกมาในทันที นนท์เพิ่งจะตกลงเปิดใจคุยกับเขา มาตอนนี้เขาก็ต้องเข้าฌานบำเพ็ญตบะเพื่อกำจัดคำสาปร้ายนี่ ยังไม่ทันไรก็ทำให้นนท์เสียใจแล้ว เพราะหลังจากนี้ เขาจะต้องห่างจากนนท์เพราะการบำเพ็ญครั้งนี้ต้องแปลงกายเป็นกายแท้เท่านั้น การพบเจอกับนนท์จึงยากขึ้น ถึงอย่างไรพัดจะไม่มีทางทำให้นนท์ต้องรอเขา หรือรู้สึกขาดหายแน่นอน กูจะค่อยๆไปหาเขา ไม่ให้เขาขาดหาย ไม่ต้องห่วงหรอก นายท่านรักกับนายน้อยหรือยังครับ ตอนแรกก็เป็นแค่การทำตามหน้าที่ ถ้าไม่มีนนท์กูก็ล้างคำสาปวังบาดาลไม่ได้ แต่เมื่อคืน ตอนจูบกัน ตอนกูดูดคำสาปออกมา กูได้รับรู้ว่าจริงๆแล้ว นนท์เผลอใจมาให้กูตั้งนานแล้ว กูเองก็แอบหวั่น แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือความรู้สึกอะไร แปลว่านายท่านรักกับนายน้อยแล้วจริงๆใช่ไหมครับ <laughs> ดีจังเลย วัดพิมพ์ตอบกลับมาด้วยท่าทางดีใจ แต่ตอนนี้จะให้นนท์รู้เรื่องคำสาปไม่ได้ หลังจากนี้พลังของเขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาจะรู้ตัวเองในไม่ช้าว่าตัวเองเป็นใคร พัดพิมพ์ตอบกลับเช่นนั้น ก่อนจะแท็กหานพพลเพื่อสั่งงานนพพล พยายามสร้างความฝันให้นนท์ได้เห็นกายแท้ของตัวเองให้เยอะที่สุดนะ ครับนายท่าน กูเองก็จะค่อยๆคลายความสงสัยของเขาออกทีละข้อเหมือนกัน อ๋อ แล้วก็อีกเรื่อง กลิ่นของนนท์จะเริ่มออกแล้วหลังจากนี้ จริงด้วย หลังจากคำสาปหาย พลังของนายน้อยจะเพิ่มขึ้น นั่นก็รวมถึงกลิ่นก็ด้วย จะทำยังไงดี ตอนนี้ไอ้พญาครุฑนั่นก็อยู่ในมอเดียวกันน่ะ นายน้อยอันตรายแน่ๆเลยอ่ะ พี่ดูแลเขาเองนพพลตอบกลับเช่นนั้น พัดที่ได้อ่านก็ยิ้มออกมาบางๆทันที ดี จับตาดูนนเอาไว้ ตอนกูบำเพ็ญ มหาลัย ผมนั่งมองห้องแชทของเพื่อนเก่าอย่างเอฟอยู่ ใจหนึ่งก็คิดว่าจะทักไปถามเรื่องวันนั้นดีหรือไม่ ในเมื่อตอนนี้เพชรก็ไม่อยู่ ก็เป็นการดีที่ผมจะคุยกับเอฟโดยที่เพื่อนรักไม่สงสัยสิ่งที่ผมกำลังจะคุยกับเอฟต่อไปนี้ ผมตัดสินใจทักหาอีกฝ่ายในทันที มึง เรื่องวันก่อนที่คาเฟ่อเมซอนน่ะ มึงรู้ว่ากูมีแผลที่มือ มึงรู้ได้ยังไง มึงรู้ตัวเองดีไม่ใช่เหรอ อีกฝ่ายตอบกลับมาทันที แต่ทว่าสิ่งที่เขาตอบกลับมาก็ทำให้ผมขมวดคิ้วยุ่ง อะไร รู้อะไร กูไม่รู้อะไรเลย ผมตอบกลับด้วยอารมณ์ กูไม่เชื่อ มึงกับกูก็สนิทกันมากนะ มีอะไรทำไมไม่บอกตรงๆวะ มึงไม่รู้จริงดิ อะไร กูเป็นครุฑ แต่ทว่าแค่เอฟพิมพ์ตอบกลับมาเช่นนั้น ผมก็ต้องเบิกตาโพลงในทันที ครุฑเหรอ ไม่เชื่อใช่ไหม เปล่านะ แต่ มันมีจริงเหรอ มึงเคยอ่านตำนานหรือว่าประวัติศาสตร์ปะถามจริง อ่าน แล้วมันมีปะ นี่มึงไม่รู้ตัวเองหรือว่ามึงกำลังหลอกกู หลอกอะไร กูก็รักมึงเหมือนเพื่อนคนนึงอะ มือมึงพองใช่ไหม แต่ทว่าแค่เอฟถามขึ้นมาเช่นนั้น ผมก็ต้องชะงักนิ่งไปในทันที ใช่ ตอนนี้ก็ยังไม่หายอ่ะ ผมตอบกลับไปเพื่อดูปฏิกิริยาของอีกฝ่าย ฮะ ไม่หาย มึงไม่มีพลังเยียวยาตัวเองหรือไง บ้านมึงสิ กูทายากับแอลกอฮอล์อยู่ ฮะ เดี๋ยวนะ มึงไม่รู้ตัวเองจริงๆเหรอ รู้ที่อะไร กูก็อยู่ของกูปกติอยู่แบบเนี้ย จนมึงมาทำตัวแปลกๆใส่กูนี่แหละ เหรอ เอางี้ มึงกลัวกูป่ะ อะไรนะ ผมถึงกับต้องอุทานทันทีเมื่อเอฟถามขึ้นมาเช่นนั้น ตอนเจอมึงกลัวกูเปล่า แต่ถ้าพูดถึงตอนเจอกัน เอาจริงๆ ตอนนั้นเอฟก็ดูน่าเกรงขามกว่าเมื่อก่อนมาก ทั้งๆที่เราก็สนิทกัน แต่การเจอกันครั้งใหม่ในวันนั้น กลับทำให้ผมต้องเอ่ยทักเขาขึ้นมาด้วยน้ำเสียงแปลกใจ เขาดูตัวใหญ่ขึ้น และดูน่าเกรงขามจนมองออก ก็มันไม่ได้เจอนานน่ะ ก็เลยเกรงๆ ไม่ใช่ ตอนกูเอาจี้สร้อยออกมา มึงไม่สบายตัวเหมือนจะป่วยใช่ไหม นั่นก็ทำให้ผมหน้าซีดขึ้นมาทันทีเมื่อเอฟรู้ทันเหตุการณ์ในวันนั้น ก็ใช่อะมึงจับมือกูแล้วมันโดนลวกใช่ไหม ก็เป็นแผลอยู่นี่ไง เออ กูเป็นครุฑ และครุฑเป็นศัตรูตามธรรมชาติกับอะไรล่ะ ทันทีที่เอฟทวนคำถามมาเช่นนั้น ผมก็ต้องชะงักนิ่งติดสตันคามือถืออยู่พักใหญ่ มันคงจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดหรอกนะ จริงๆแล้ว เราไม่ใช่มนุษย์ตั้งแต่แรกอย่างนั้นเหรอ แล้วแผลที่มือมันเกิดจากอะไรกัน มึงกำลังจะบอกกูว่ากูเป็น มีอยู่สองอย่าง คือหนึ่งมึงเป็น สองมึงเกี่ยวข้องกับคนที่เป็น นั่นก็ยิ่งทำให้ผมตกใจเข้าไปใหญ่ เมื่อดันมีข้อที่สองที่มันมีความเป็นไปได้สูงกว่า ผมได้แต่ส่งอีโมจิหน้านิ่งไป เพื่อให้เอฟได้พูดต่อ นอกจากไอ้เพชร มึงรู้จักใครอีกบ้าง คนที่ทำตัวลึกลับและน่าสงสัยแปลกๆ แย่แล้ว คนที่ทำตัวลึกลับเหรอ ตอนนี้ในชีวิตเรารู้จักก็แค่พี่พัดคนเดียว นอกจากจะทำตัวลึกลับแล้ว ยังมีอะไรหลายๆอย่าง ที่เรายังสงสัยในตัวเขา ทั้งคำพูด การกระทำอะไรต่างๆที่ยังหาคำตอบไม่ได้ <laughs> มีใช่ไหม เออ จริงเหรอ ไม่เชื่อก็ลองพิสูจน์ดู คนที่มึงสงสัยอะ ต้องพิสูจน์ยังไงอะ ลองจี้จุดถามอะไรสักอย่างสิ แล้วจะถามอะไรล่ะ ว่าแต่ใครวะที่มึงสงสัย ฮะ แย่แล้ว จะบอกเรื่องพี่พัดกับเอฟไม่ได้เด็ดขาด ถ้าเอฟเป็นครุฑขึ้นมาอย่างที่มันว่าจริงๆ และพี่พัดเป็นอย่างที่เราสงสัยจริงๆ เรื่องนี้ต้องกลายเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ สู้เงียบและปิดบังเรื่องนี้เอาไว้ก่อนน่าจะดีที่สุด ไม่มีอะไรหรอก ไว้กูจะลองพิสูจน์ดูแล้วกัน ผมตอบแค่นั้น เอฟก็ไม่ตื้อต่อ ว่าแต่มึงจะยังอยากคุยกับกูเหมือนเดิมไหม เรามันเป็นศัตรูกันมาตั้งแต่บรรพกาล ถึงกูอยากจะญาติดีกับมึง แต่กูก็เกรงใจเผ่าพันธุ์กู ปู่กูกับองค์ดำแสนสิริไม่ถูกกัน คงยากที่จะเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีระหว่างสองเผ่าอีกครั้ง ขอโทษนะมึง นี่มึงกำลังจะบอกกูว่า กูคือพญานาคจริงๆใช่ไหม ก็แล้วแต่ว่ามึงคิดยังไง ถ้ามึงไม่รู้ตัวเอง ก็ถือว่ากูมาเปิดเนตรให้มึงก็แล้วกัน ผมได้ยินเช่นนั้น ก็ไม่สามารถตอบกลับต่อไปได้เลย ได้แต่พิมพ์จุดๆๆส่งไป หลายวันต่อมา มัวแต่นั่งคิดเรื่องนั้นอยู่หลายวัน ผมคิดไม่ตกเลยจริงๆ กับสิ่งที่เอฟพูดมา จนเก็บไปฝันเป็นตุเป็นตะว่าตัวเองเป็นพญานาคขึ้นมาจริงๆ ผมถอนหายใจเฮือกใหญ่ ทว่าอยู่ๆ เสียงไลน์ก็เด้งขึ้นมาปรากฏชื่อและ account ที่ผมไม่เคยคุ้นเคย ผมกดเข้าไปอ่านในทันที ก่อนจะเห็นว่าคนที่ทักมานั้น คือน้องชายของพิพัฒน์อย่างวัดนั่นเอง สวัสดีครับพี่นนท์ วัดเองนะ อ้าว ไงวัด พี่นนท์ว่างไหมครับ มีอะไรหรือเปล่า คือพี่พัฒน์ไม่สบายครับ นอนอยู่ที่คอนโดอ่ะ อ้าวเหรอ พี่ก็ว่าพี่โทรไปก็ไม่รับ ทักไปก็ไม่เห็นตอบ ผมเป็นห่วงมากครับ ยาก็ไม่ยอมทาน พี่ไปดูหน่อยได้ไหมครับ ได้สิ เดี๋ยวพี่จะไปตอนนี้เลยล่ะ ผมพิมพ์เสร็จก็ลุกขึ้นไปอาบน้ำในทันที หลังจากที่ผมออกมาจากห้องน้ำ ผมก็หยิบมือถือขึ้นมาทักหาพี่พัฒน์อีกครั้ง หลังจากที่เขาไม่ค่อยตอบผมมาหลายครั้งแล้ว พี่ป่วยเหรอ ไม่เห็นบอกกันเลยอ่ะ ผมกำลังจะไปหานะ เดี๋ยวเอายาไปให้ ฮะ ใครบอกอ่ะ วัดครับ เขาทักมาหาผมดูท่าจะเป็นห่วงพี่มากเลยนะ ไม่ต้องห่วงหรอก กูดูแลตัวเองได้ มึงตั้งใจเรียนเถอะ เย็นนี้เดี๋ยวโทรไปคุยนะ ไม่ได้ ผมอยากเจอ แต่นะ ช่วงนี้โทรไปพี่ก็ไม่ค่อยรับ ทักไปก็ไม่ค่อยตอบ เพิ่งมารู้จากวัดนี่แหละว่าพี่ไม่สบายอะทั้งๆที่ก็บอกวัดไปแล้วว่าไม่ต้องบอกมึง ก็เขาเป็นห่วงพี่อะจะไม่ให้บอกผมได้ยังไง และนี่ป่วยมากี่วันแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็หายละพอได้ดื้อก็เอาไม่อยู่เลยจริงๆคนนี้ ผมถอนหายใจเฮือกเมื่อเห็นอีกฝ่ายตอบมาเช่นนั้น ช่างเถอะ เดี๋ยวผมไปหาแล้วกัน พัดเลือกที่จะไม่ตอบอีกฝ่าย เพราะรู้ว่าถึงจะขัดใจยังไง นนท์ก็จะมาให้ได้อยู่ดี มือหนากดจิ้มเข้าไปในไลน์กลุ่ม ก่อนจะแท็กหาน้องชายตัวเองในทันที บอกนนท์ทำไม นายท่านเริ่มอาการไม่ดีแล้วนะครับ ผมว่านายน้อยต้องรู้ความจริงได้แล้วอ่ะ รีบพาเขากลับวังบาดาลแล้วรักษาตัวเถอะนะครับ
วัดตอบกลับมา พัดก็นิ่งคิดไปครู่หนึ่งก่อนจะยกแขนตัวเองขึ้นมาก็พบว่าหนังมนุษย์เริ่มบางจนทำให้เห็นเกล็ดนิลภายในได้ชัดเจน
ครั้งนี้ผมเห็นด้วยกับวัดนะครับนายท่าน
นพพลตอบกลับอีกเสียง พัดตอบกลับแค่นั้นมันก็จริงอย่างที่พวกเขาว่าตอนนี้ร่างกายของพัดเริ่มไม่ดีแล้วคำสาปผนึกวิญญาณรุนแรงกว่าที่คิดไว้มาก
อาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับนายท่าน มนต์จำแลงกายเริ่มเสื่อม ร่างกายเริ่มกลับเข้าสู่กายแท้แล้ว
อะไรนะนพพลถึงกับอุทานเข้ามาในแชททันที
กูยังไม่พร้อมให้นนท์เจอกูในตอนนี้ แต่ยังไงซะเขาก็ต้องรู้นะครับนายท่าน สักวันเขาก็จะต้องรู้อะ
วัดพิมพ์ตอบกลับมาเช่นนั้นก็ทำให้พัดนิ่งคิดไปพักใหญ่
เขาถึงเวลาที่จะต้องรู้ความจริงแล้วนะครับนายท่าน คืนปล่อยไว้นานกว่านี้ ผมกลัวว่าการบำเพ็ญของนายท่านจะยาวนานเป็นพันปีนะครับ วังบาดาลจะต้องคำสาปไปอีกนานเลยนะครับ ได้ กูจะบอกความจริง ขอบคุณนะครับที่รับฟังผม